ร้อย เพราะฉะนั้นหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นงานที่ง่ายหรืองานที่ยากก็ตาม ก็อาศัยความพร้อมเพรียงกัน ถ้าหากตราบใดก็ตามยังมีความพร้อมเพรียงอยู่ในหมู่ชนใดก็ตาม ทุกสิ่งทุกประการ ที่เราจะกระทำ หรือจะรักษาในหมู่ในคณะเราก็จะมีแต่ความสำเร็จ ไปได้ด้วยความเรียบร้อยอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้น ความสามัคคีนี้พระพุทธเจ้าท่านจึงยกย่องว่าเป็นธรรมอันเลิศอันประเสริฐ เพราะกิจทุกสิ่งทุกประการจะมีความสำเร็จได้ก็เพราะความพร้อมเพรียงสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกัน แต่ถ้าหากพวกเราหาความสามัคคีไม่ได้แล้ว แม้งานเล็กงานน้อย มันก็ไม่มีความสำเร็จได้อย่างแน่นอน หรือแม้มีภัยอันตรายขึ้นมา เราก็ไม่สามารถที่จะป้องกันภัยอันตรายทั้งหลายเหล่านั้นได้ เราเปรียบเทียบเหมือนกับไม้ที่อยู่กลางทุ่งนา ไม้ที่อยู่กลางทุ่งนาต้นเดียวโดดๆนั่นน่ะ ที่มันอยู่ห่างๆโดดๆกันน่ะแม้ลมพายุไม่ต้องรุนแรงเท่าไหร่ ก็สามารถมาหักโค่นต้นไม้ต้นนั้นลงได้ แต่ถ้าต้นไม้ที่อยู่กันหนาแน่น เช่นว่าไม้ในป่าใหญ่นั้น แม้จะมีลมพายุที่โหมกระหน่ำพัดกระโชกมาอย่างรุนแรง แต่ก็อาศัยว่ามีต้นนั้นช่วยค้ำมีต้นนี้ช่วยยัน ก็สามารถที่ผ่านพ้นลมพายุไปได้อย่างปลอดภัย เหมือนกับพวกเราที่อยู่กันเป็นหมู่เป็นคณะ นับตั้งแต่ในครอบครัวเป็นต้นไป จนกระทั่งถึงหมู่คณะในวงสังคม หมู่คณะในวงประเทศชาติ ในวงงาน หรือในหมู่ศาสนิกทั้งหลาย ถ้าพวกเรามีความพร้อมเพรียงสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกัน ก็ไม่ได้แตกต่างจากไม้ที่อยู่ในป่าใหญ่ แม้จะมีภัยอันตรายมาจากรอบด้านรอบทิศรอบตัวของเราก็ตาม ก็ไม่สามารถมาทำลายหมู่ทำลายคณะของพวกเรา หรือการงานที่เกิดขึ้นมา เช่นว่าวันนี้การงานก็คือการ ทำกฐินสามัคคีในวันนี้ ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยความเรียบร้อยทุกสิ่งทุกประการ ก็ล้วนแต่เกิดขึ้นมาด้วยความพร้อมเพรียงสามัคคีเป็นอย่างเดียวกัน เมื่อเรามีความสามัคคีอยู่ในหมู่ในคณะแล้ว เราอยู่รวมกันในหมู่ในคณะ เราก็ไม่มีความกังวล เราอยู่ในครอบครัว เราก็ไม่มีความกังวล มันมีแต่ความร่มเย็นมีแต่ความอบอุ่นในการอยู่ร่วมกัน เมื่อพื้นฐานของการอยู่ร่วมกันมีความอบอุ่นมีความร่มเย็นแล้ว การที่พวกเราจะมาอบรมจิตอบรมใจของเราเอง ให้มีความสงบหรือมีความเฉลียวฉลาดรอบรู้ในหลักธรรมหลักวินัยให้มีความก้าวหน้ามั่นคงยิ่งขึ้นไป เราก็จะอบรมได้โดยง่ายโดยสะดวก โดยเฉพาะว่า พวกเราชาวพุทธนั้นพระพุทธเจ้าทรงเน้นให้พวกเรามีการอบรมจิตอบรมใจ เพราะหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแม้จะมากมายไกลกองขนาดไหนก็ตามที่เราเรียกว่า 84,000 พระธรรมขันธ์ก็ล้วนแต่ มุ่งสู่จิตสู่ใจดวงเดียวเท่านั้น แม้การกระทำภายนอกก็มุ่งสู่ภายในจิตในใจของเราแม้การกระทำภายในก็มุ่งสู่จิตสู่ใจ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกว่ามีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นประธานทุกสรรพสิ่งสำเร็จได้ด้วยใจ เพราะฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายเราควรที่จะให้ความสำคัญต่อใจของพวกเราเพราะใจของเราเป็นสิ่งที่มีคุณค่าใจของเราเป็นของไม่แตกไม่ดับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างออกนอกจากใจของเราแล้วล้วนแต่เป็นของเกิดเป็นของดับทั้งนั้นแหละเป็นของชั่วคราวแต่มีจิตใจดวงเดียวนี้เท่านั้นแหละที่เป็นของไม่แตกไม่ดับเพราะฉะนั้นถ้าหากพวกเราไม่ใส่ใจในการรักษาใจแล้วไม่ใส่ใจในการอบรมจิตอบรมใจก็อาศัยสิ่งที่มีอยู่รอบตัวของเราซึ่งมีอยู่โดยธรรมชาติของมัน ไม่ว่าจะมาทางไม่ว่าจะไหลเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายของเราก็ตามซึ่งมาจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสมันก็จะไหลเข้าสู่จิตสู่ใจของเราไปสัมผัสไปครอบงำจิตใจของเราได้เพราะฉะนั้นจิตใจของเราจะมีแต่ความว้าวุ่นยุ่งเหยิงวุ่นวายไปกับ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสภายนอกอยู่ตลอดเวลาเพราะรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสภายนอกนั้นมันล้วนแต่เป็นอนิจจังมันไม่เที่ยง เมื่อมันไม่เที่ยงแล้วเราจะไปยึดมั่นถือมั่นฝากเป็นฝากตายกับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นได้อย่างไรแต่ด้วยอำนาจแห่งโมหะความลุ่มหลงนั่นแหละทำให้พวกเราหวังไปพึ่งสิ่งเหล่านั้นหวังไปยึดสิ่งเหล่านั้น บางคนก็จนว่าไปอาศัยไปเซ่นสรวงบวงสรวงไปอ้อนวอนขอร้องให้ของโบราณของเก่าของแก่ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นภูเขาไม่ว่าจะเป็นเทพเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์อะไรก็ตามเนี่ยมาเป็นที่พึ่งมาเป็นที่กำจัด ทุกโศกโรคภัยหรืออันตรายหรือให้หมดไปจากชีวิตของพวกเราแต่สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นไม่สามารถเป็นที่พึ่งของเราได้อย่างแน่นอนดังที่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวไว้ว่าบาหุเวสรนังยันติปปตานิวนานิจะเป็นต้น ท่านก็บอกว่าเมื่อภัยอันตรายเกิดขึ้นมาต่อมนุษย์เราแล้วมนุษย์เรากลัวภัยอันตรายทั้งหลายกลัวทุกข์ทั้งหลาย ที่จะมาครอบงำ ตัวของเราเองหรือมีอยู่แล้วในชีวิตของเราเราต้องการให้ทุกข์ทั้งหลายเหล่านั้นหมดไป หรือเราต้องการไม่ให้มีทุกข์มีภัยเข้ามาถึงตัวเราแต่เราก็ไม่เชื่อมั่นในความสามารถของเราเองว่าเราจะสามารถไปกำจัดสิ่งเหล่านั้นให้หมดไปหรือป้องกันสิ่งเหล่านั้นได้เราก็เลยไปอ้อนวอนขอร้องไปกราบไหว้ไปบวงสรวงในสิ่งต่างๆทั้งหลายที่เรา ยกย่องนับถือว่ามันมีความศักดิ์สิทธิ์คือมีอำนาจเหนือเราไม่ว่าจะเป็นเทพเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์อะไรก็ตามเนี่ยหรือต้นไม้ของเก่าของโบราณอะไรก็ตามเนี่ยจนกระทั่งเอาของไปแลกเปลี่ยนไม่ว่าเราจะชอบอะไรเราก็เอาสิ่งที่เราชอบนี่แหละว่าเราก็ว่าเทพเทวดาทั้งหลายเหล่านั้นชอบอย่างนั้นเช่นเราชอบหัวหมูชอบเป็ดชอบไก่ชอบขนมนมเนยชอบผลไม้รากไม้เราก็เอาสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นแหละไปเป็นเครื่องบวงสรวงคือไปแลกเปลี่ยนนั่นเอง แต่เชื่อเถอะว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นไม่สามารถมากำจัดทุกข์โศกให้พวกเราได้อย่างแน่นอนพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าเนตังโคสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมากัมมะสัมปดุขาปมุจจติท่านบอกว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นไม่ใช่ที่พึ่งอันเกษมบุคคลที่ไปพึ่งสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นย่อมไม่สามารถเข้าถึงทางอันเกษมคือพ้นจากกองทุกข์ได้อย่างแน่นอนนี่แหละคือคำกล่าวของพระพุทธเจ้ามาตั้ง 2,000 กว่าปีแล้วพวกเราชาวพุทธทั้งหลายเราควรจะเปิดหูแล้วก็ควรจะเปิดใจรองรับเอาธรรมทั้งหลายเหล่านั้นเข้ามาสู่หูของเราแล้วก็ไหลลงสู่ใจของเรา ให้พิจารณาด้วยเหตุด้วยผลด้วยตัวของเราเองนั่นแหละมีสิ่งใดเล่าที่จะมาเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของพวกเรา ไม่นอกจากพระรัตนตรัยแล้วไม่มีอะไรเลยพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสนังคโต แต่ถ้าบุคคลใดเข้ามายึดเอาพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่นับถือแล้วก็ปฏิบัติตามมรรคมีองค์8ประการขึ้นต้นก็ด้วยสัมมาทิฏฐิลงท้ายก็ด้วยสัมมาสมาธิถ้าหากเราประมวลลงในไตรสิกขาก็คือศีลสมาธิปัญญานั่นเองคือเราประพฤติปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญาหรือทานศีลภาวนา เมื่อเราปฏิบัติ แต่ตามไตรสิกขานี้แล้วให้เข้าถึงอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคด้วยปัญญาของตนสัมมัปปัญญายปัสสติให้เข้าถึงอริยสัจสี่ด้วยปัญญาของตนเองพระพุทธเจ้าบอกว่าเอตังโคสรนังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมากัมมะสัมปดุขาปมุจจติติ นี่แหละท่านบอกว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้แหละ อันนี้แหละเป็นที่พึ่งอันเกษม บุคคลที่มายึดเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็มาปฏิบัติตามมรรคมีองค์8ประการเข้าให้เข้าถึงอริยสัจสี่ด้วยปัญญาของตนเอง ท่านบอกบุคคลผู้นั้นย่อมเข้าถึงทางอันเกษม คือพ้นทุกข์ได้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นพวกเราชาวพุทธทั้งหลาย พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศสอนโลกมาแล้วถึง 2,000 กว่าปี พวกเราก็เกิดขึ้นมาในตระกูลของชาวพุทธ เรามีพื้นฐานของความศรัทธาอยู่แล้ว ก็เมื่อเราปูพื้นฐานภายนอกมาได้ด้วยดี เช่นว่าวันนี้เราก็ปูพื้นฐานมาด้วยการให้ทาน คือการทำบุญกฐินอย่างนี้ ก็คือการสละการเจือจานการเผื่อแผ่ออกมา แล้วจากนั้นเราก็มีการรักษาศีลตั้งแต่เราเริ่มสมาทานศีล เราก็ตั้งจิตเจตนาว่าเราจะควบคุมกิเลสของเราเองให้อยู่ในขอบในเขต เราจะรักษาศีลของเราเองให้บริสุทธิ์ นี่แหละเราปูพื้นฐานมาด้วยดีแล้ว เราปูพื้นฐานมาด้วยทานด้วยศีล เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไป เราก็ควรที่จะมุ่งเข้าสู่การภาวนา เปรียบประดุจเหมือนชาวนา ชาวนาที่เขาปูพื้นฐานของผืนดินของเขาด้วยดีแล้ว ด้วยการไถ ให้ดินนั้นมันอ่อนนุ่ม พอดินมันอ่อนนุ่มแล้วเขาก็คาดเก็บเอาวัชพืชที่รกรุงรังอยู่ในผืนนาของเขา ให้ออกไปซะ ให้หมดสิ้นไปซะ เมื่อผืนนาของเขามีความอ่อนนุ่ม ปราศจากวัชพืชแล้ว ผืนนานั้นก็เป็นผืนนาที่ควรค่าต่อการปักดำ เมื่อชาวนาไม่นอนใจพากันรีบเร่งปักดำแล้ว จนต้นกล้านั้นก็เจริญงอกงามขึ้นมาก็สามารถปกคลุมดินมิให้ต้นหญ้างอกเงยขึ้นมาได้ จนกระทั่งต้นข้าวนั้นเจริญเติบใหญ่ขึ้นมาแตกดอกออกรวงขึ้นมา ให้ผลให้เมล็ดข้าวเป็นผลตอบแทนแก่พวกเราที่อย่างมากมายไก่กอง จิตใจของเราก็เช่นกัน เราปูพื้นฐานในความอยู่ร่วมกันของพวกเราด้วยทานด้วยศีลดีแล้ว จากนี้เราก็ปักดำลงไปด้วยภาวนา พอเรามาปักดำด้วยการภาวนา ก็อาศัยที่เราปูพื้นฐานให้แก่จิตใจของเรา ใจของเราไม่มีปริโภคความกังวล มาคอยก่อกวนจิตก่อกวนใจให้ยุ่งเหยิงวุ่นวายไปกับอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลาย ที่เคยก่อกวนจิตก่อกวนใจของเราเพราะเราไปสร้างเวรสร้างภัยต่างๆทั้งหลาย แต่บัดนี้จิตใจของเรามีความอบอุ่นมีความร่มเย็นในความอยู่ร่วมกันไม่มีปริโภคความกังวล มาก่อกวนจิตก่อกวนใจของเรา เราจึงเกิดจิตใจตรงนี้จึงเป็นจิตใจที่ควรค่าต่อการที่มาอบรมจิตอบรมใจของเราด้วยจิตภาวนาต่อไป เพราะฉะนั้นเมื่อชาวพุทธเราปูพื้นฐานได้ดีแล้ว เราก็ไม่ควรจะนอนใจควรจะรีบเร่งขวนขวายในการภาวนาอบรมจิตอบรมใจของเราเองจะมากบ้างน้อยบ้างก็ ก็ตามแต่ขอให้มีการอบรมอยู่เป็นเนืองนิดเช่นว่าก่อนหลับก่อนนอนเราก็มาภาวนายกเอาบทบริกรรมว่าพุทโธพุทโธขึ้นมาเป็นหลักยึดของจิตสักครู่หนึ่งด้วยความมีสติเมื่อเรามีสติกำกับจิตให้อยู่กับพุทโธพุทโธได้อย่างต่อเนื่องไม่ขาดวรรคขาดตอนแล้วจิตของเราก็จะมีความละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปความร่มเย็นความเบิกบานความผ่องใสก็จะเข้ามาหล่อเลี้ยงจิตหล่อเลี้ยงใจแทนที่อารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายอันเป็นเครื่องก่อกวนจิตก่อกวนใจของเรานี่แหละถ้าหากพวกเรามีการเริ่มในการอบรมจิตอบรมใจของเราอย่างนี้แล้วนับวันจิตใจของเราจะมีความผ่องใสมากขึ้นจะมีความร่มเย็นมากขึ้นจะมีความสุขอย่างมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งจิตของเรามีความละเอียดพอเพียงแล้วมันก็จะรวมตัวเข้าสู่ความสงบโดยตัวมันเองเมื่อจิตที่รวมตัวอยู่ในความสงบนั่นแหละเราจะเห็นความอัศจรรย์ของจิตอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปเราจะมีหลักใจแล้วใจนี่แหละคือความสงบจะเป็นหลักใจของเราให้มุ่งสู่การทำงานของจิตคือการพิจารณาทางด้านปัญญาได้อย่างเฉลียวฉลาดได้อย่างแยบคายอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นชาวพุทธเราอย่าพากันนอนใจให้พากันรักษาภายนอกด้วยดีแล้วเราก็มาอบรมจิตอบรมใจของเราเองด้วยจิตตภาวนาต่อไปเราก็จะมีความสุขความเจริญอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้และคณะเจ้าภาพทั้งญาติทั้งสหายทั้งมิตรสหายได้มาพร้อมกันปรารภในการทอดกฐินถวายกฐินวัดป่าหนองไผ่ในวันนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยความเรียบร้อยอย่างสมบูรณ์ยิ่งและด้วยความสวยงามเพราะไม่มีอะไรออกนอกลู่นอกทางไม่มีอะไรออกนอกแถวเลย ถ้าแม้กำลังทำกฐินก็ตามนะแต่ถ้าหากมีออกนอกลู่นอกทาง มีออกนอกแถวบุญนั้นก็ไม่สมบูรณ์แม้จะเป็นบุญอันประเสริฐก็ตาม แต่ก็เป็นบุญที่เปื้อนไปด้วยอามิสไปด้วยความเศร้าหมองขุ่นมัวมันก็เป็นบุญไม่สมบูรณ์แต่วันนี้พวกเราได้ทำบุญกฐินนี้จึงมีเป็นบุญอันยิ่งใหญ่และเป็นบุญที่สมบูรณ์อย่างยิ่ง เพราะไม่มีสิ่งที่ผิดพลาดไม่มีสิ่งใดที่นอกลู่นอกทางออกมาปะปนอยู่ในการปฏิบัติของพวกเราเลยดังคนโบราณเขาว่ายังไงเขาบอกกฐินมีอะไรกฐินมีกี่ประเภทเขาบอกเขาว่าอะไรมีกฐินบูดมีกฐินเน่ามีกฐินเศร้าหมองนั่นนะแล้วก็มีกฐินผ่องใสว่า กฐินบูดมีอะไร บูดเนี่ยกฐินบูดเนี่ยมันก็มีแต่กินไอ้ของบูดของหมักของดองนะ มีแต่เหล้ายาปลาปิ้งมาเลี้ยงกันเออาเออาโวยวายนะกฐินมันบูดเห็นไหมมีแต่ของบูดของหมักของดองเนี่ย กฐินเน่ากฐินเน่ามีอะไรมันเป็นยังไงมันมีแต่ฆ่างัวฆ่าควายมาเลี้ยงกันโอ้ยกินเลือดกินข้าวเลือดก็เปื้อนไปหมดมีแต่ฆ่าฟันมีแต่เบียดเบียนสัตว์มีแต่กลิ่นเน่าเหม็นของกลิ่นคาวเลือดต่างๆทั้งหลายนะนี่แหละ กฐินบูดกฐินเน่ากฐินเศร้าหมองกฐินเศร้าหมองมีไงพอมาทำกฐินก็มีแต่ด่าทอมีแต่เอะอะโวยวายมีแต่บ่นมีแต่ว่ามีแต่ตำหนิติเตียนกันมีแต่เสียงเอะอะโวยวายด่าทอกันอยู่นั่นน่ะจิตใจมันเลยมีแต่เศร้าหมอง นี่สามอันนี้ยังไม่ถูกต้องส่วนอันต่อไปกฐินผ่องใส กฐินผ่องใสก็อย่างพวกเรานี่แหละเราทำกฐินด้วยความสบายอกสบายใจตามกำลังของเราเรามีมากมีน้อยเรามีอย่างไรเราก็สละออกมาตามกำลังของเราเราทำด้วยกำลังของเราเราทำด้วยความสบายอกสบายใจครอบครัวของเราก็ร่วมอนุโมทนามิตรสหายญาติพี่น้องของเราก็ร่วมอนุโมทนาในการทำกฐินของพวกเราเพราะนั้นล้วนแต่มีจิตใจที่เบิกบานด้วยบุญด้วยกุศลที่พวกเราได้ทำในครั้งนี้เพราะฉะนั้นจึงเรียกว่ามันเป็นกฐินผ่องใสอย่างแท้จริงกฐินผ่องใสนี่แหละจะเป็นกฐินที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องและก็เป็นกฐินที่บุญอย่างมหาศาลอย่างยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นได้เชื่อเถอะว่าการทำบุญกฐินในวันนี้ของพวกเราจะเป็นบุพเบกตบุญญาตาอย่างแท้จริงในมงคลสูตร38ประการพระพุทธเจ้าก็ทรงกล่าวไว้ในมงคลอันหนึ่งว่าบุพเบกตบุญญาตาเอตัมมังคลมุตตมังการได้สั่งสมบุญไว้นั้นเป็นมงคลอันสูงสุดเพราะฉะนั้นในบุญในกฐินในวันนี้ก็เป็นการสั่งสมบุญของพวกเราเป็นบุพเบกตบุญญาตาจะเป็นมงคลในชีวิตของพวกเราอย่างยิ่งและบุพเบกตบุญญาตาคือการสั่งสมบุญนี้แหละจะตอบสนองจะหนุนนำชีวิตของเราไปในทางที่ดีไปในทางที่เจริญมีความสำเร็จในหน้าที่การงานในการดำเนินชีวิตจนกระทั่งเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติก็เป็นภพที่ดีคติที่งามตลอดไปจนมุ่งสู่มรรคผลนิพพานได้อย่างแน่นอนไม่เป็นที่สงสัยเลยก็ขออนุโมทนาต่อพวกเราผู้มาร่วมกฐินสามัคคีในวันนี้ด้วยกันทุกท่านทุกคนและก็ขอให้ทุกคนประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนเด้อ
สาธุ
ครับขอโอกาสครับผม